สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับสำหรับเช้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์แล้วครับ ครับ เป็นมื้อวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดเนาะครับเนาะครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ มีแนวทางเลยครับเด้อครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาหาเซียนนอนนาล่ะครับอยู่เทียงไฮ่เทียงนาเพิ่นเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็คือเก่าล่ะครับเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกของเพิ่นครับเพิ่นมีงัวมีควายเพิ่นก็สิไปลามงัวลามควายของเพิ่นล่ะครับ ครับก็ได้มีโอกาสมาหาปู่ตาผาขาวล่ะครับ ครับสำหรับงวดนี้ครับวันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์ล่ะครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ของลาวพัฒนาสาธุปู่เด้อขอให้ เอฟ ซี ครับโชคๆมันๆสุผู้สุคนครับสามตัวสี่ตัวครับหกตัวไปเลยเนาะปู่เนาะครับเอาจับตัวใดก็ขอให้ถึกเด้อครับเด้อครับสุผู้สุคนครับ ก็ได้ไม่มีโอกาสมาขอนำเซียนนอนนาล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะเป็น เลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับ ครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อครับทางช่องก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเนาะครับครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับเด้อบาทนี้ครับสำหรับตัวเลขก็ได้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ครับนี่ก็เป็น งวดที่แล้วนะครับเด้อครับ งวดที่แล้วของเซียนนอนนาของเพิ่นครับ เพิ่นให้ งวดวันที่ยี่สิบหกแล้วครับวันวันพุธนะครับเนาะครับวันพุธที่ยี่สิบหก เพิ่นรูดไปที่ เพิ่นรูดไปที่ห้ากับแปดครับเด่นแปดนะครับเนาะ ก็เพิ่นให้มาเลขวินของเพิ่นก็ แปด แปดหนึ่งสาม ครับมาแตะหนึ่งเนาะครับ ครับมาแตะหนึ่งหกกับบ่มาเก้ากับบ่มาครับ ก็สมมุติเลขที่ออกก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีหนึ่งกับหกครับหนึ่งกับหกกับเก้า หนึ่ง หก หนึ่งเก้าครับ นี่นะครับสำหรับตัวเลขครับก็งามอยู่ครับสำหรับตัวเลขที่ที่ตัวนี้ออกครับ ทุกช็อตทุกช็อตเพิ่นก็จับมาครับ หนึ่งหนึ่งเพิ่นก็เล่นหนึ่งมาตลอดครับ ชุดนี้เพิ่นมา แบบสูงๆเลยจังน้อยเพิ่นว่าครับ ครับสำหรับจับคู่กับแปดห้าแปดสี่แปดเจ็ด เก้าห้าสี่ห้าสี่ครับห้าสี่ห้าสาม ห้าหกแหละครับตัวกลมก็มีแปดห้ากับห้าหกครับ ศูนย์สามห้าครับสำหรับตัวกลมของเพิ่น ครับเลขสามตัวเพิ่นให้มาสามคู่ครับสำหรับชุดชุดที่แล้วครับ ครับก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับครับ บ่เป็นหยังครับ ครับ ธรรมดาละครับเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ครับ หลุดหลุดก็หลุด จับคู่ก็หลุดแหละครับ ครับ ครับก็มีเพิ่งหลุดเลยนะครับครับงวดนี้มาเบิ่งต่อครับเพิ่นว่าครับ เพิ่นอันนี้เป็นสูตรใหม่อัน เอาสูตรเก่าของเพิ่นเพิ่นว่าบัดนี้มาเบิ่งสูตรเก่าครับที่นี่ครับ ตอนนี้มาเบิ่งสูตรเก่าของเพิ่นครับ สูตรที่เพิ่นว่าเดินดีอยู่ครับ สำหรับสูตรนี้ครับ เอาสูตรเดิมๆของเพิ่น อันนี้มันสูตรใหม่ของเพิ่นเพิ่นว่าครับ ครับหลุดไปหมดเลยครับ ครับสำหรับเซียนนอนนาครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ กดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะแนวทางตัวเลขงามๆครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นโค้งเนาะครับเนาะสำหรับรัฐบาลไทย วันลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด มิถุนาครับ อีกบ่กี่มื้อแล้วครับ สิเป็นเดือนกรกฎาคมแล้วครับ ครับสำหรับเซียนนอนนาเพิ่นหลุดไปที่ เลขหลุด เพิ่นหลุดไปที่หนึ่งกับหกครับ หนึ่งกับหกครับ หนึ่งกับหก เลขวินครับเลขจับคู่ของเพิ่นเอาไปจับคู่เบิ่งเด้อครับเด้อครับมันมาออกชุดนี้ครับ หกหนึ่ง หกหนึ่ง แปด แปดสี่ หกหนึ่งแปดสี่อันนี้เป็นเลขวินของเพิ่นนะครับเด้อจับคู่เอาครับ หาจับคู่เอาครับ ทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นให้มาเลขจับคู่ของเพิ่นครับชุดนี้เพิ่นว่าจับแม่นครับ เอาเลขจับคู่เพิ่นเด้อครับเด้อ เพิ่นให้ไปที่หนึ่งหก มีแท้ครับหนึ่งหกหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งสี่ อยู่ในนี่ครับ จับเอาเลยเพิ่นจับนี่ครับเพิ่นบ่ บ่จับไปทางอื่นแล้วครับบัดนี้ สำหรับหกเพิ่นให้ไปที่หก หกสี่ หกเก้า หกแปดครับ ครับ มีหกคู่ สำหรับเลขรูดเพิ่นงามอยู่ครับมางามอยู่ เพราะว่างวดที่แล้วก็หนึ่งหลายเนาะครับเนาะหนึ่งหกครับงวดนี้เพิ่นก็สิว่าหนึ่งหก มันก็มีสิทธิ์ออกได้ครับเพราะว่า เลขเลขลาวพัฒนานี่ก็ กันมันก็บ่แน่ครับ ออกสองสามเที่ยก็ได้ครับเพราะว่า มันเป็นเลขรายวันเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้คัดกระพาน เพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงครับเป็นเลขคณิตคิดในใจเนาะครับเนาะเอามาเบิ่งสามตัวก่อนครับเพิ่นให้มาตัวใดเนี่ย สำหรับเลขสามตัว เพิ่น เลขสามตัวเพิ่นไปที่เจ็ด เจ็ด เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปดแปดเก้าเจ็ดก็ได้ครับกลับไปกลับมาเด้อครับเด้อครับ ก็เป็นหนึ่ง หก ตัวข้างบนแล้วครับหนึ่งหกแปด ตัวข้างบนครับเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจอยู่ครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาครับ ก็เป็นเลขสูตรเนาะครับเนาะเลขสูตรเลขคำนวณของเพิ่น สูตรไผสูตรมันคือว่าล่ะครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับพิจารณาเบิ่งครับ เอามาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นเพิ่นกลมมาตัวใดเนี่ย เพิ่นมักเพิ่นเด่นมาตัวใดเนี่ย ครับ สำหรับตัวกลมของเพิ่น เพิ่นกลมเด่นไปที่หกครับ หกเด้อครับเด้อ หนึ่งไปล่องครับ ตัวนี้ก็อย่าลืมถิ่มนะครับเด้อครับเอาไปจับคู่เบิ่ง มักสี่ก็เอาสี่มักแปดก็เอาแปดมักหนึ่งก็เอาหนึ่งแต่ว่ามันจับมาแล้วหนึ่งกับหกครับเหลือสี่กับแปดนะครับเด้อ ครับเอาไปจับเบิ่งสี่กับแปดครับ ครับบ่แน่ก็เอาอาจอาจสิเอาสี่แปดก็ได้ครับสี่แปดแปดสี่ไปจังซี่เนาะครับเนาะครับเอา เพิ่นก็กลมเด่นมา ตัวนี้ล่ะครับตัวพิเศษของเพิ่นครับ ก็มีสองคู่ครับ หกแปด หกแปดครับมีสองกลม ตัวนี้มาแท้เพิ่นว่าครับสำหรับเจ็ดแปดเก้านี่ครับเจ็ดเก้าแปด งามนะครับเนาะสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ พิจารณาเอาสำหรับผู้มักผู้คัดกับพาน ครับทางช่องก็เสนอเพื่อความบันเทิงครับเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะครับ เลขคณิตคิดในใจครับ คลายเครียดคลายเครียดเนาะครับเนาะครับเอาคิดอย่างไรผู้ละบาทสองบาทครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะครับเนาะครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับ สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อมื้อแลงครับ เฮงๆปังๆสุขดีมีไส้สวัสดีครับ